คำถามผมได้เกริ่นไปเมื่อช่วงที่แล้วนะฮะก็อ่านให้พี่น้องได้ฟังอีกทีนะครับอยากให้ พี่น้องถามว่าทำไมถึงเรียกการละหมาดกลางคืนของเดือนรอมฎอนว่าละหมาดตะรอเวียะห์
ครับ
ตะรอเวียะห์แปลว่าอะไรอาจารย์
อย่างนี้ครับอยากให้เข้าใจนิดหนึ่งว่า ในการละหมาดในยามค่ำคืนเนี่ย
ครับ
เราจะได้ยินว่าชื่อหนึ่งก็คือละหมาดตะฮัจญุด
อืม
กิยามุลเลน
ครับ
กิยามุรอมฎอน
อืม
หรืออีกละหมาดอีกชนิดหนึ่งคือศอลาตุลวิตรี
อืม
นะ
ใช่
ในส่วนที่เป็น กิยามุลเลนซึ่งแปลว่าการละหมาดในยามค่ำคืนกิยามเนี่ยแปลว่าการยืน
ครับ อืม
จะสื่อถึงเรื่องของการละหมาดในยามค่ำคืน
ครับ
ทีนี้ พอมาอยู่ในช่วงรอมฎอนเนี่ย การละหมาดในยามค่ำคืนเนี่ยพอมาอยู่ในค่ำคืนรอมฎอนเนี่ยก็เรียกว่าเป็นกิยามุรอมฎอน
อืม
เรียกว่ากิยามุรอมฎอน
ครับ
หรือ เราเรียกคำว่าคือละหมาดตะฮัจญุด
ครับ
ซึ่งส่วนใหญ่เราก็จะเข้าใจในความหมายคำว่าตะฮัจญุดหมายถึง การละหมาดหลังจากที่ได้นอนไปแล้ว
ครับ
ส่วนวิตร คือการละหมาด สุดท้ายของกลางคืน
อืม
แปลว่า ในค่ำคืนนั้นเนี่ยนบีบอกว่าให้ละหมาดวิตรเป็นละหมาดท้าย
ครับ
นะครับเป็นละหมาดท้ายในนี้มีคำถามด้วยว่า เมื่อละหมาดวิตรแล้วเนี่ยจะละหมาดสุนัตอื่นอีกได้หรือไม่
อืม
อันนี้ก็เป็นประเด็นที่เดี๋ยวจะดูว่าเวลาทันก็จะรีบตอบทีนี้คำถามคือ
ครับ
เราเข้าใจเลยนะว่าละหมาดในช่วงเวลากลางคืนมีชื่อเรียกอย่างนี้
อืม
แต่ว่าเรียกว่ากิยามุลเลนในเดือนรอมฎอนว่าตะราวีห์นั้น มาจากการกระทำของชาวสลัฟ
อืมตะรอเวียะห์นะ
ตะราวีห์เนี่ยแปลว่าหยุดพัก
ครับ อืม
เพราะว่าในแนวปฏิบัตินะเขาบอกลิอันนัสสลัฟรอฮิมะฮุลลอฮ์กานูอิดาศ็อลลูฮาอิสตะราฮูบะดะกุลลิรอกอะตัยน์
อืม
แปลว่า บรรดาซะลฟุสซาและห์เนี่ย เมื่อเขาทำการละหมาด เขาจะ หยุดพักในทุกๆสองรอกอะห์
ครับ
เอาอัรบะมินอิจติฮาดิฮิมฟีตัตวีลิศอลาติกิยามิลเลน หรือ ทุกสี่
อืม
นะตามการวินิจฉัยตามการอิจติฮาด ของเขาด้วยเหตุแห่ง การละหมาดที่อะไรที่ยาวนาน
ครับ
นั่นแปลว่าคนในยุคก่อนเนี่ย เขาละหมาดนาน
อืม
เมื่อละหมาดนานเนี่ย บางทีทุกสองหรือทุกสี่เนี่ยเขาจะพัก
อืม ครับ
เพื่อที่จะยืนละหมาดใหม่เพราะการยืนของเขาเนี่ยนาน
อืม ครับ
ถามว่าไอ้การยืนละหมาดนานแบบนี้เนี่ยจริงๆแล้วถ้าเราย้อนกลับไปดูประวัติศาสตร์ คนที่เป็นต้นแบบให้กับเราคือท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม
ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม
เราจะพบว่าตลอดระยะเวลา9รอมฎอนที่นบี ได้ถือศีลอด และนบีได้ ละหมาดกิยามุรอมฎอนเนี่ย มีเพียง3คืนเท่านั้น ที่นบีทำให้เราเห็นในรูปแบบของการละหมาดญะมาอะห์
อืม
มีแค่3คืนนะ
ครับ
แล้วใน3คืนเนี่ย มันคือคืนที่23 25และก็ 27ซึ่งมีรายงานหะดีษชัดเจน
อืม อืม ไม่ได้ติดต่อกันด้วยนะ
ไม่ได้ต่อ
อือฮะ
นบีเว้นวัน เพราะมีหะดีษบอกว่านบีไม่ได้ร่วมไม่ได้ละหมาดนำละหมาดเราเลยในการถือศีลอดเนี่ย ยกเว้น เหลือ7คืนสุดท้าย
ครับ
พอไล่ย้อนกลับมาก็คือคืนที่ 23ในรายงานบอกว่า
อืม
นบีเนี่ยยืนละหมาดถึง1/3คืน
โอ้โฮ
ในคืนที่25เนี่ย
ครับ
นบีละหมาดถึงครึ่งคืน
อืม
แต่ในคืนที่27เนี่ย
ครับ
นบีละหมาดจนกระทั่งเกือบกินข้าวโสฮดไม่ทันในรายงานบอก
อืม
แปลว่าละหมาดทั้งคืน
ยาวเลย
ฉะนั้น เมื่อเป็นเช่นนี้เนี่ย รูปแบบการละหมาด จึงเป็นการละหมาดที่ยาว
อืม
ด้วยเหตุนี้เนี่ยเขาจึงพักหลังจาก2หรือ 4ก็
ครับ
จะพัก ผ่อนคลาย
อืม
เพื่อที่จะขึ้นมายืนละหมาดใหม่
อืม
เรียกการกระทำอย่างนี้ว่าตะเราะเวียห์
ตะรอเวียะสองหรือสี่เดี๋ยวพี่น้องจะเข้าใจว่าคือเขาทำทีละสองนะ
ใช่
ไม่ใช่
ใช่
สองแล้วไปละหมาดสี่ไม่ใช่นะทีละสอง
คือมันมีเหมือนกันเป็นการอิจติฮาด ที่ดูจากตัวบท แล้วเข้าใจว่า4แล้วพัก
อืม
แปลว่า4รวด
ครับ
ถามมีว่ามีไหมแต่ว่าหะดีษนบีเนี่ยบอกชัดเจนว่าซอลาตุลเลลมัสนามัสนา
มัสนามัสนาอืม
ละหมาดกลางคืนเนี่ย ถ้าบอกถึงรูปแบบการปฏิบัติคือ
ทีละสอง
ทีละสองทีละสองทีละสอง ฉะนั้นตอรอเวียห์มาจากคำนี้
อ๋อ
ฉะนั้นเมื่อเป็นอย่างนี้เนี่ยถามว่าตอรอเวียห์คือกิยามุลเลนใช่ไหมใช่
ใช่
ตอรอเวียห์คือกิยามุรอมฎอนใช่ไหมใช่
อืม
เพียงแต่ความแตกต่างของกิยามุลเลน กับกิยามุรอมฎอนนั้น ต่างกันตรงที่ถ้าไม่ใช่ตอรอเวียะห์
ครับ
ที่เป็นกิยามรอมฎอนเนี่ย
อืม
จะไม่อนุญาต ให้ละหมาดในรูปแบบที่เป็นญะมาอะห์
อืม
ยกเว้น เป็นการกระทำที่ไม่ได้เจตนาที่จะให้เป็นญะมาอะห์ แต่มีการมาละหมาดตามหรือเพื่อทำเป็นบางครั้งในการที่จะสอนว่ารูปแบบเป็นอย่างไร
ครับ
เหมือนกับที่ซอฮาบะห์ได้เคยละหมาดตามรอซูลุลลอฮ์ในบางคืน
อืม
แต่ถ้าเป็นตอรอเวียะห์แปลว่าการละหมาดกิยามุลเลนในเดือนรอมฎอน
ครับ
แล้วรู้ไหมว่าการละหมาดกิยามุลเลนในเดือนรอมฎอนเนี่ย ไม่ได้เกี่ยวข้องกับว่า จะต้องถือศีลอดก่อน
อืม
เพราะในวันที่เราเห็นเดือน
ครับ
เราจะละหมาดในขณะที่การถือศีลอดยังไม่ถึงเลย
อืมพอเห็นเร็วเนี่ย
ถู
พอเห็นแล้วปุ๊บอ้าวก็ ละหมาดตะเราะเวห์ได้เลย
กต้อง
อืม
ฉะนั้นเมื่อเป็นเช่นนี้เนี่ย มันจึงเกี่ยวพันกับเวลากลางคืน
ครับ
แต่มีเงื่อนไขว่าเวลากลางคืนนั้นต้องอยู่ในเดือนรอมฎอน
อืม
เข้าใจนะ
ครับ
ต้องอยู่ในรอมฎอนทีนี้ถ้าสิ้นสุดเดือนรอมฎอน แปลว่าการละหมาดยุติทันที
มีเห็นเดือนละ
จะยุติทันที
ครับ
ฉะนั้น เมื่อเรียกตอรอเวียะห์เนี่ยนั้นลักษณะการละหมาดในยามค่ำคืนของรอมฎอนนั้น ต้องไม่ละหมาดแบบรีบๆละหมาด
อืม
ถ้าท่านจะยึดมั่นในสุนนะของรอซูลุลลอฮ์ ผมว่าสิ่งที่ควรกระทำที่สุดคือ ให้เวลากับการละหมาด ตอรอเวียะห์ นานกว่าละหมาดปกติที่ท่านทำ
อืม
เพราะว่ารอซูลุลลอฮ์และซอฮาบะห์ทำให้เราเห็น
ครับ
ไม่งั้นจะมีลักษณะของการพัก นะครับหลังจากละหมาด2 รอกอะห์หรือ4เนี่ย คำว่า4ก็คือผ่านไป4 รอกอะห์เนี่ย
อืม
แล้วก็พักเนี่ย จะไม่เกิดเหตุการณ์นี้
ครับ
ถ้าละหมาดเร็วๆเร็วๆอยู่
อืม
นะฉะนั้นก็ถือว่าตอรอเวียะห์มาจาก ความหมายของการกระทำในลักษณะอย่างนี้
ของชาวสลัฟ
ถูกต้องครับทำเป็นตัวอย่าง
ครับ อืม